ครบ 2 เดือนแตงโมเสียชีวิตทนายสาครสรุป 5 ประเด็น สุดท้ายจบแบบนี้ สาครสิริชัยทนายความชื่อดังเผยว่า ตามที่มีข่าวว่าตำรวจจะสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโม ในวันที่ 26 เมษายนนี้ หลังจากตกเรือสปีดโบ๊ทกลางลำน้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการติดตามข่าวของทนายสาคร ขอสรุปภาพรวมของคดีดังนี้ 1. คดีนี้เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนทุกระดับชั้น และทุกสาขาอาชีพ มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ทั้งนักการเมือง ดารา นักแสดง พ่อค้าประชาชน มากกว่ากรณีการเสียชีวิตของดาราท่านอื่น ๆ ที่มีการเสียชีวิตในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา 2. เป็นคดีที่เป็นแหล่งชุมนุมของคนหิวแสงมากที่สุด เนื่องจากคดีนี้มีนักข่าวสื่อมวลชนทุกสาย ต่างให้ความสนใจนำเสนอข่าว ทั้งสายอาชญากรรม สายการเมือง สายบันเทิง และสายสังคม หากมีบุคคลใดปรากฏตัวท่ามกลางสื่อมวลชน และมีการให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นประเด็นใด มักจะได้รับความสนใจ และมีการนำเสนอข่าว ปรากฏแพร่หลายในสื่อทุกช่องทางในประเทศไทย 3. เป็นแหล่งชุมนุมของทนายที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย มากที่สุดอีกคดีหนึ่ง ซึ่งมีทั้งทนายความที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีโดยตรง และทนายความที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต่างแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนเอง โดยสุดท้ายทนายก็ขัดแย้งกันเอง แต่อย่างใดก็ตามคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจดังที่กล่าวข้างต้น การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรม และมีเหตุผลเพื่อกระตุ้นการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเพื่อให้ผู้เสียชีวิตได้รับความเป็นธรรมย่อมเป็นสิ่งที่ดี 4. เป็นคดีการเสียชีวิตของดาราที่มีการรวบรวมพยานหลักฐานมากที่สุดคดีหนึ่ง โดยพยานบุคคลมีการสอบปากคำถึง 140 ปาก ทั้งพยานบุคคลที่อยู่บนเรือ ขณะเกิดเหตุ พยานแวดล้อมกรณี พยานผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงวัตถุพยานต่างๆ โดยพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ให้ครอบคลุมเกี่ยวกับคดีมากที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัย และเพื่อให้ความเป็นธรรมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีทุกคน 5. ผลสรุปสุดท้ายของคดีนี้ การเสียชีวิตของแตงโม เป็นกรณีการเสียชีวิตที่เกิดจากการกระทำโดยประมาทเท่านั้น มิใช่กรณีการเสียชีวิตเกิดจากการฆาตกรรม เพราะพยานหลักฐานที่ได้จากการสืบสวน ไม่สามารถตั้งข้อหาฆาตกรรม ตามที่หลายฝ่ายคาดหวัง ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ